ครับผมวันนี้จะปามาแอ่วนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ วัดร่องเสือเต้นนั่นเองนะฮะตั้งอยู่ในชุมชนร่องเสือเต้นตำบลริมกกนะครับผมจากฝีมือการสร้างของศาลานกนะครับ พุทธากาบแก้วนะครับลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโคสิพิพัฒน์นะครับผมนาติสร้างวัดร่องขุ่นนั่นเองนะครับ เริ่มจากหน้าซุ้มประตูนะฮะก็จะเจอนะครับพญานาคนะฮะท้าวมุจลินแล้วก็ ปูศรีสุทโธนะครับผมตั้งตระหง่านอยู่ที่นี่นะครับเป็นวัดที่มีความวิจิตรนะครับผมสีน้ำเงินนะครับ คือแบบน้ำเงินทั้งวัดเปิ่นก็กำลังสร้างกำลังบูรณะแล้วก็บางอันก็กำลังสร้างใหม่อยู่นะครับนะก่อนจะปาไปแอลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจใน TikTok แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube เพจแซ่หลงอาหารเจด้วยนะครับผมทุกช่องทางนะครับผมนะชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือแซ่หลงอาหารเจนะครับช่วงนี้มาทำคลิปแอลแล้วครับคลิปอาหารบ่ค่อยมีใครดูอันนี้มานะครับพอเดินเข้ามาก็จะเจอนะครับวงเวียนน้ำปุนะครับผมวัดเอ่อไม่ใช่วัด <laughs> พระอุปคุตนะครับผมนะอัครสาวกของพระพุทธเจ้านะครับเปิ่นก็สร้างไว้อย่างวิจิตรงามขนาดนะครับผมอันนี้ก็คืออ่าวิหารเนาะ นะครับมันไม่ใช่อุโบสถนะครับเปิ่นฮ้องว่าวิหารความงามคือแบบ คือครับ <laughs> ถ้าไผมาเจียงไฮ้ล่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฮมตี้หนึ่งที่บ่ควรพลาดนะครับผมนะครับนี่นะครับ ก็จะมีพญานาคก็คือบันไดนาค นั่นก็หา <laughs> นี่นาคว่าหงส์ <laughs> เออตะกี้หงส์ครับให้นาคอยู่ <laughs> เออนะ <laughs> เนาะเนี่ยครับอันนี้คือข้างๆนะครับคือสีน้ำเงินครับเวลาถ่ายรูปออกมานี่จะงามขนาดนักเลยครับคือถ้าเขาใส่สีอ่อนๆเข้าไปนี่จะตัดกับปื้นเหมาะขนาดอ่ะก่อนที่จะขึ้นวิหารนะครับเขาก็จะต้องมาถอดเกิบถอดรองเท้ากันก่อนนะครับผมนะก็เป็นอันนี้เป็นจะมีตางเตียวนะครับเป็นก็มีว่าใส่ถุงเท้าระวังลื่นอีกด้วยนะ <laughs> นะถ้าขึ้นไปปุ๊บด้านซ้ายก็จะเป็นอ่าห้องว่าใหญ่จุดบริการเนาะ อ่าตูบเตียนนะชุดละสามบาทนะครับนะก็ถ้าอยากจะใส่หนักกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็เปิ่นจะมีจุดไว้เปิ่นข้างในเปิ่นจะบ่ฮื้อจุดตูบจุดเทียนหยังนะครับผมเปิ่นจะฮื้อจุดตะหน้านี่มีสองจุดนะฮะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผม อ่ะ ตามนี้นะครับผมใครที่อยากจะมาแอลนะครับนะ ก็จะเป็นอย่างที่บอกครับอันนี้คือฝีมือของลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะมันก็จะคล้ายๆกับวัดร่องขุ่นนะคือลายกนกอะไรอย่างต่างๆเนี่ยนะพอเดินเข้ามานะครับผมก็จะ ข้างในวิหารก็จะเนี่ยมีจิตรกรรมฝาผนังเนาะ แล้วก็อันนี้คือพระประธานนะครับผมเดี๋ยวขออ่านชื่อกันก่อนเนาะ <laughs> พระพุทธรัชมงคลบดีตรีโลกนาถอีนะ <laughs> ชื่อยาวขนาดครับแต่งามครับนะ เป็น ผม เป็นเซรามิกเป็นปูนปั้นก็คือขาวงามครับคือความจริงแล้วในคลิปเนี่ยยังงามบ่เต่าตีตาหันเนาะคือถ้าไผอยากจะสัมผัสความงามเนี่ยนะครับผมต้องต้องเข้ามาดูด้วยตัวเองนะครับต้องเข้ามาดูด้วยตัวเอง คืองามงามงามแต้ๆนะครับคือในกล้องเนี่ยแสงเงามันอาจจะบ่งามเต่าติดตาหันนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มาดูแล้วนะครับผมก็จะจะทึ่งครับทึ่งอึ้งสปะสเปด <laughs> สุดยอดครับนะเพราะฉะนั้นตามคำเรียกร้องนะครับนี่ป๋ามาแล้วนะนะถ้าใครที่อ่าเคยขอไว้นะครับก็เข้าใจเข้ามาดูเหียนะครับอันนี้พอดู ตึงเสาตึงเพดานนะฮะอันนี้ก็จิตรกรรมฝาผนังเนาะเปิดก็จะวาดแล้วมีกรอบมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่านะครับก็คือ ก็คล้ายๆกับวาดอื่นๆแต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบของความวิจิตรสวยงามคือไปแล้วคือต้องต้องถ่ายรูปครับ บ่มีมุมไหนที่ถ่ายรูปบัดคือเขาจะได้ดิเว้นมาได้เลยเนี่ยอันนี้คือผนังหลังพระประธานนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแต้นที่วางเปิ่นนะฮะแล้วก็มีเทพนมอยู่นะครับถ้าโผล่มาข้างหลังเนี่ยก็จะเจออ่า ห้องว่าอย่างเจดีย์เนาะพระเกศแก้วจุฬามณีเนาะห้ายอดนะอันนี้คือด้านหลังนะครับถ้าโผล่มาหลังวิหารนะครับเดินออกมาเนี่ยเราก็จะเจอพระพุทธรูปปางห้ามญาติเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าสูงตัวใดนะครับนี่ เนี่ยอันนี้เป็นก็กำลังสร้างกันอยู่นะครับนะสร้างยังบ่แล้วแต่บางบางอันก็สร้างแล้วบางอันก็กำลังสร้างบางอันก็กำลังบูรณะเนี่ยอันนี้คือด้านหลังวิหารตะกี้นะครับที่ปามาพอนะครับผมนะงามครับถ้าเกิดใครเอ่อใครที่แบบยังยังบ่เคยมาเนี่ยหรือว่ามาแล้วเนี่ย จี พี เอส เลยนะครับผม คือบ่บ่บ่ไกลจากสะพานน้ำกกเนาะ นะครับ นะบ่ไกลจากสะพานแม่น้ำกกเนี่ยถ้าเกิดบ่ฮ้องว่าอย่างฮะ ถ้าลุกจากในเมืองมาจากห้าแยกปอขุนมาก็ประมาณบ่กี่โลฮะ สองสาม โลนะครับผมข้ามสะพานน้ำกกมาก็ถึงแยกผมจำชื่อแยกว่าได้แยกห้วยขมนี่ก็ นะครับผมจำแยกไว้ได้อ่ะคือแยกแรกเลยหลังจากที่ลงสะพานมาก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาสักน้อยนะฮะก็เข้ามาแห่งประมาณบ่เท่าใดครับ จี พี เอส อะง่ายสุด <laughs> วัดร่องเสือเต้นมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะคือหาง่ายครับนะพอเอาเตอร์ครับความงามความวิจิตรนี่นะครับบรรยากาศร่มรื่นแล้ววันที่ผมมานี่นะคนนักเนอะแล้วช่วงนี้มันใกล้ปีใหม่แล้วเนาะนะที่ผมมาเนี่ยคือมันใกล้ปีใหม่ละนะตอนเอาคลิปลงนี่ก็จะปีใหม่แล้ววันหยุดละนะครับความวิจิตรการตานี่คือยังคือสุดยอดนะไผมาแล้วบ่ได้แอลไผมาเจียงไฮ้แล้วบ่ได้มาแอลวัดร่องเสือเต้นนี่ก็คือถือว่าพลาดเนาะเพราะฉะนั้นควรจะเป็นแหมจุดหนึ่งนะครับผมตีตีเขาเปิ้นฮ้องว่าอย่างนี้ใส่ลงในโปรแกรม L เลยครับ นะวัดร่องเสือเต้นเนี่ยนะครับวัดสีน้ำเงิน ผมไปที่ไหนผมก็บ่เคยหันกับเตือนนะวัดที่สีน้ำเงินเนี่ยนะครับผมกำลังมาหันเตือเดียวเนี่ยผมก็กำลังมาเตือแรกนี่เหมือนกัน <laughs> เออบ่ใช่กะคือมาหลายเตือแล้วแต่บ่เคยทำคลิปอีกบ่ได้ <laughs> คือมาแล้วมาไกลๆเนาะก็เตือจะมาอบรมโรงแรมข้างๆเนี่ยแต่ว่าบ่เคยเดินมาดูจะอี้นะเนี่ยอันนี้คือตั้งอกตั้งใจมาแต่ๆเลยนะครับผมนะบรรยากาศรอบๆของเปิ้นก็จะเป็นจะนี่นะครับผมด้านข้างขวามือก็จะเป็นร้านรวงต่างๆเปิ้นก็จะมี เรื่องราวของวัตถุมงคลอาหารการกินอย่างเอกอะคือไผ่บ่ได้ใส่แมสมาเปิ่นก็มีแมสบริการฟรีด้วยนะครับนะไปไปติดต่อรับได้ที่จุดบริการนะครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้าพื้นเมืองเนาะด้านอันนี้คือด้านหลังสุดแล้วก็จะมีห้องน้ำห้องตานะครับผมไว้บริการก็สวยสดงดงามเปิ่นก็ตกแต่งได้อย่างสุดยอดนะฮะถ้าเป็นคนเมืองก็บอกว่ายังคือเดี๋ยวจะมีคนมาแซวผมว่าอันในคลิปนี้มีคำว่ายังคือกิตติแหมเมาะนะฮะคลิปก่อนไปก็มีคนแซวแล้วนะครับผมด้านหลังสุดนะครับผมก็จะเป็นอันจุดที่หลายๆคนชื่นชอบครับจุดเสี่ยงหรือพื้นที่เสี่ยงนั่นเองนะครับผม <laughs> เจเสียงอย่างนะเสียงโจกครับเสียงโจกเสียงลาบนะครับผมนี่ครับสีน้ำเงินตึงมดตึงหลวงนะครับผมเนี่ยก็ตะบนนั่นที่หันแวบๆนี่ก็จะเป็นอันพิพิธภัณฑ์นะครับผมอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นทางออกละนะย่ำแห่งกรรมบัดนี้ลืมนะฮะฝากติดตามเพจแซ่หลงอาหารเจฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจใน TikTok แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยครับทุกอย่างทุกช่องทางจื่อเดียวกันหมดเลยนะครับผมนะฮะรอบหน้านะครับจะปาไปแอลไหนนะติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ